อะไรนะแต่ถ้าผมสนิทกับพี่จริงๆอ่ะ ผมก็จะพูดกับพี่ตรงๆเลยไหมอ่ะเอาแบบตรงๆเลยนะง่าย
เออ
ก็พี่เหี้ยจริงๆอ่ะเอาตรงๆว่า <laughs> พี่เหี้ยตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ยง่ายๆและอีกอย่างเออง่ายๆก็เรามันเหี้ยเอาตรงๆปะ
ก็นั่นดินะ ก็จริง
แม่งเออไอ้เหี้ยใครรับไม่ได้เอาไอ้เหี้ยก็ก็นิสัยกูเป็นอย่างเงี้ยง่ายๆมึงมึงลองกรีดเรื่องกูมาดิง่ายๆแล้วมันเขียนเลยเขียนเลย ก็คนมันเหี้ยถูกต้องมั้ยล่ะพี่ง่ายๆ
ไปเปล่า
ไปไหนไปไหน
โต้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่นี่แป๊บนึง
ไปตู้ไปเปล่าพี่
ได้ได้
เก็บรถดิเก็บรถเลยไปด้วยกันเลย
ทำใจกับทรงนี้ไม่ไหวจริง
แม่ชีเหรอ
โอเค ใช่ใช่เสื้อขาวแม่ชี ลองคุยกับเขาหน่อยปะ
คือใครวะแม่ชีโอ้ดูสำรวมมากเลยนะ
เจอตู้เลย เจอตู้เลยโทนี่
โอเค จริงลองไหม
อะไรวะ
คุยกับเขาอะคุยไม่รู้เรื่องอะผมไม่รู้คุยยังไงอะ
คุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยว เอ้ยพูดกับเขาไม่ใช่คน
ใช่คือเขาอะพูดในทางศาสนา
อ๋อใช่เหรอ
อ่าใช่
เออไม่เคยเจอเลยนะ ว่าเดี๋ยวลองดูก็ดี
ตอนนี้ แล้วเป็นไงบ้างกับเขา
ก็ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันแล้ว ก็พอทะเลาะกันคุยกันเสร็จปุ๊บทะเลาะกันแล้วเขาก็นั่งร้องไห้อยู่ข้างหน้า แล้ว
อ่า
อาแรปกับเคดำก็มาพาไป เขาก็พูดแล้วว่าแบบ ถ้าพี่ไม่ได้ไม่ได้รักเขาแล้วจะยื้อเขาไว้แบบนี้ทำไม อะไรอย่างเงี้ย
เออก็จริง ก็ได้คำตอบไว้แล้วกัน
เออ
เนาะ แบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่เห็นแก่ตัวนะ รู้ว่าเฮียก็คิด
ก็รู้
ตัดสินใจดีที่สุดแล้วผมมันตัดสินใจแล้ว ไปช่างปะวะ จบความ
อืม
อ่าตัดสินใจถ้าสมมติอะไรเกิดขึ้นจริงก็อยู่กันเหมือนเดิมก็มีพวกเราอยู่เหมือนเดิม
ก็ใช่ไง
ไม่รักก็อย่ายื้อให้มีความหวังอะไรเฮีย รอมันทรมานนะ
พี่เฉิน
เออว่าไงบุญเรือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย ช่วงนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องใส่สูทก็ได้บุญเรือง
อ้าวไม่มีอะไรแล้วเหรอ
เออเพิ่งเคลียร์พระประแดงไปเขามาขอจบ
อ๋อเก็บ ก็ไม่บอกพี่พี่ผมมีรูปอะไรให้พี่ดู
อะไรวะ
ผมมีให้ถ่ายว่าผมอยากรู้ว่าพี่ ผมอยากผมอยากรู้ว่าพี่ทายถูกหรือเปล่า
เออไหนอะ
แป๊บหนึ่งครับพี่
อะไรวะพวกนี้มีไปคุยธุระด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
ผมอยากรู้ว่าคนคนที่ใส่เสื้อยีนอ่ะคือใครเหมือนพี่เลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ครับก็ดูเดี๋ยวสักประมาณตีหนึ่งค่อยไปครับสักประมาณตีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมค่อยไป
อ่ะดูเอา
อ๋ออันนี้คุยเรื่องสปอนเซอร์อ๋อป๊อป
อืม
ป๊อป เอ้ยรอดูเลยผมว่าเราไปคุยกับสปอนเซอร์ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเจ้า คนที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มอีกหนึ่งเจ้าฮะ คืออะไรวะบุญเรือง
ผมอยากรู้ว่าคนที่ใส่เสื้อยีนคือใคร
คนที่ใส่เสื้อยีนคือใคร คนที่ใส่เสื้อยีน
ใช่ผมให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กเดอ
ไอ้ดอมเหรอ
ผิด ผมให้พี่ทายอีกสองใช้
มีใบเพิ่มอีกไหมอะ
ก็สุดยอดเหมือนกัน
เอาง่ายเป็นคนสนิท คนสนิทพี่ดีกว่า
คนสนิทพี่หน้าอ้วนๆอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ครับพี่
ใครวะ
เอาผมให้พี่ทายเอาอีกเอาชื่อสุดท้ายเอา
หน้าอ้วนๆอย่างนี้เหรอ
พี่คิดว่าไงวะพี่พี่คิดยังไงสมมติถ้าพี่เจอเจอเจอต่อหน้าพี่ควรที่จะพูดว่าไง
หน้าอ้วนๆขาวๆบอก
ไงไงพี่จะด่าเขาว่าไง
ด่าเขาว่าไงปัญหาคือเขาเป็นใครกูยังไม่รู้จักเลยไอ้เหี้ยแล้วดูแต่งตัวอะไรของเขาวะนะ
เอ้า พี่คิดว่าใครเอา
ไม่รู้ว่ะนึกไม่ออกจริงว่ะ
ถ้าพี่เจอเขาอะไอ้ไงแล้วพี่เจอเขาแต่งตัวไงพี่จะเรียกเขาว่าอะไรไอ้ไง
เรียกเขาว่าอะไรไอ้หน้าผี
<laughs> รู้ว่าใครเอาเฉลยเลยเด้อ
ใครวะ
ผมไปเจอมา
เออเออ
ผมไปลุงอะดิลุง
ลุงไหน
ลุงลุงแม็กอะไอ้ไงเออ
ใช่เหรอลุงแม็กแกมาแล้วเหรอ
ไม่ผมผมไปไปนู่นมาแล้วเขาก็ดูเขาทำตัวดิ <laughs> เขาหนีคดี
แล้วเขาแต่งตัวอะไรของเขาวะน่ะ
อะไรนะเขาหนีคดีอะดิอย่ากากเลยเมื่อวานอะ
เหรอ
เออ
ที่ดูแต่งตัวอะไรของเขาวะน่ะ กูคิดว่างานไอ้นี่ประกวดแฟนซีญี่ปุ่น
ไม่ค่อยมีพิรุธเลย
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย เออแล้วเองอะไอ้แฟนเองเป็นไงบ้างอะ
อะไรนะครับพี่ดีแล้วครับปรับความเข้าใจแล้วพี่เป็นไงมั่งอะ แต่ตอนนั้นอ่ะตอนที่ตอนนั้นตอนนั้นอ่ะที่ผมเห็นอ่ะง่ายๆเออที่ที่วันเดียวกันเนี่ยแหละตอนที่พี่ออกออกไปนอกประเทศอะเห็นคุณมารีเขาก็มาบ่นๆอยู่นะง่ายๆว่าทำไม
ของกูแย่ว่ะ
อะไรของเขาก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะง่ายๆเขาก็มาแบบว่าบ่นเขาก็ดูค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสมากเลยนะเอาตรงครับป่ะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่พี่ไปขอเขาอะง่ายๆพี่อยากจะเป็นตัวเองสักสิบวันอะลองเป็นตัวเองอะ
อ๋อ
ใช่
เออวันนี้พี่เพิ่งรอเขาไปเอง
ใช่เหรอ
เออเขามาที่ผับแล้ววันนี้พี่ให้ไอ้นี่ไง พี่ให้ชมพูมันไปแต่งตัวเป็นผู้หญิง
อ่า
ก็มาดูรูปในทวิตเตอร์ดิ แล้วเสร็จปุ๊บพี่ก็อุ้มไปชมพูไว้เพราะว่ามันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ให้เรียกว่าเชอรี่ไอ้ชมพูบอกให้เรียกว่าเชอรี่เพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้
เนี่ย
นั่นแหละแล้วเสร็จปุ๊บพอมาริมาก็นั่นแหละก็เรียบร้อยแล้วบวกกับ
เนี่ย
timing ไอ้เหี้ยแทมินิก พี่ให้มันไปพาพวกสาวๆมาเที่ยวผับไง แบบจ้างมาเที่ยวคุยกันว่าแก้เบื่อ
อ๋อ
นั่นแหละแล้วเสร็จปุ๊บพอมาริกำลังด่าพี่อยู่สักพักหนึ่งไอ้เหี้ยแทมินวิ่งออกมาพี่เชิญผมพาหญิงมาแล้วพี่จบ หนักกว่าเดิม timing โคตรส้นตีน
ทำไมอะพี่พี่จะสละโสดแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลพี่เฉินทำอะไรอ่ะ
เออว่าไงอยู่ตู้แทมิน
โอเคเดี๋ยวไปหา
เออ
ใช่พี่ไว้
นั่นแหละแล้วเรียบร้อยก็ทะเลาะกันยาว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันแล้วเขาก็นั่งร้องไห้อยู่แล้วก็มีไอ้อาแรปกับ
เนี่ยใครกดตังค์มาเยอะบ้างขอตังค์หน่อยดิ
เคไลมา ไม่ได้ต้องโอนโอน
กระเป๋าเบอร์อะไรพี่
โอนแล้วกันโอนไหม
เออ
เอาเท่าไหร่พี่
มีห้าร้อยอ่ะเพื่อนเอาป่ะ
เอาสองพันเอามาพันสองพันก็ได้
ไม่พี่เช้า
โอนไม่ได้ตรงนี้อ๋อจะตีของเหรอ
เลขอะไร
แต่สองชาติของ
เออโอเค
เลขอะไร
แต่สองได้แล้วได้แล้วเพื่อนแต่มาปีเตอร์
ครับพี่
แล้วสถานะพี่เป็นไงมั่งวะตอนเนี้ยคือยังไงวะผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
คือพี่เหมือนคุยกันว่าสิบวันเนี้ยมันเหมือนกับว่าก็ให้แค่ให้ต่างคนต่างไปตอบกับตัวเองมาว่ามันจะยังไงมากกว่า
โอ้โหอย่างนี้ก็ซวยเลยดิ
พี่เฉินสวัสดีพี่
ง่าย
สวัสดีครับอ้าวไอ้ไว้เหรอ
พี่ก็เย็ดกระจายเลยดิดูจากทรงละง่ายๆถ้า
ครับพี่
เออไว้เดี๋ยว
อารอารมณ์อย่างเงี้ย
มีเรื่องคุยคุยเองหน่อย
คุยกับผมใช่ไหมพี่จะคุยตอนไหนพี่
เออ ก็ ไม่ได้รีบพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยก็ได้
โอเคครับพี่ ไหนพี่ก๊อตมาดิ
แล้วโอ้โห สิบวันด้วยพี่ง่ายๆ
ก็ใช่ไง
ทำอะไรก็ใส่ถุงยางแล้วกันนะพี่แล้วพี่เย็ดโหดด้วย
ไม่ใช่เออ
พี่เย็ด
แล้วปัญหาคือพี่เพิ่งรู้เรื่องในไว้ด้วย
ทำไมอะพี่
อ้าวหลอน
ว่ามันชอบมะลิ
ฮะ
พี่ก็เพิ่งรู้เรื่องเหมือนกัน
ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยไปคุยตรงนู้นก็ได้
รับสามเศร้าแล้วก็เด้าสามคน
มานี่มา
ขยันวิ่งเนาะอ่าขาก็เป๋
ส่วนเรื่องชมพูอ่ะมึงไม่ต้องไปบอกมารีนะ
ครับพี่ ผมไม่บอกอะไรอยู่แล้ว
ให้เขา เออให้เขาเข้าใจแบบนั้นไปละ พูดไปก็หาว่าแก้ตัวไอ้เหี้ย ให้เขาจากนั้นเขาจะเข้าใจไงให้เขาเข้าใจแบบนั้นไปละ
ผู้ปิดทองหลังพระอะพี่
มันไม่ปิดทองหลังพระหรอกไอ้เหี้ยแต่ว่าเขายังติดภาพว่าพี่แม่งอย่างงู้นอย่างนี้อยู่เลยไอ้เหี้ยพี่เลยไม่รู้ว่า ไอ้เหี้ยกลายเป็นแม่ง ถ้าเขารู้ว่าเป็นชมพูอ่ะเขามึงว่ามันจะมีปัญหาปะล่ะก็คงไม่มีปัญหาถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
เออแต่นี่ไงเขาก็ยังมองพี่เป็นภาพเดิมๆก็นั่นแหละงั้นก็ตามนั้นแหละ
อ่าฮะ อืม อะไรนะแต่ถ้าผมสนิทกับพี่จริงๆอ่ะ ผมก็จะพูดกับพี่ตรงๆเลยไหมอ่ะเอาแบบตรงๆเลยนะง่ายๆก็พี่เหี้ยจริงๆอ่ะเอาตรงๆว่า
เออ
<laughs> พี่เหี้ยมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ยง่ายๆและอีกอย่างเออง่ายๆก็เรามันเหี้ยเอาตรงๆปะ
ก็นั่นดินะ ก็จริง
แม่งไอ้เหี้ยใครรับไม่ได้เอาไอ้เหี้ยก็ก็นิสัยกูเป็นอย่างเงี้ยง่ายๆมึงมึงลองกรีดเรื่องกูมาดิง่ายๆแล้วมันเขียนเลยเขียนเลย ก็คนมันเหี้ยถูกต้องมั้ยล่ะพี่ง่ายๆเราจะบอกว่าเราเป็นคนดีมันก็เป็นไปไม่ได้ง่าย
ก็ถูก แต่ก็พูดซะตรงเชีย
ๆอ่ะเรื่องจริง
ไอสัตว์เห็นภาพเลย เออ
แม่งใครอยู่ดูไว้มันก็มันเอาจริงๆนะ ที่ผมดูอะดูไว้อะนะ
เออ
ไอ้โทนี่อะดีสุดละที่เหลือเหี้ยหมดอะดูจากทรงละกับไอ้ปีเตอร์อะ
มันจะดีนะ ไอสัตว์ หลอกด่ากูเช็ดเบ็ดเลยนะ
เอาจริงผมพูดเรื่องจริง
จ้า
แม่งเขาไม่หอนกันหมดหรอก
เออก็จริง แก๊งเราได้แม่งตัวทำลายพรหมจรรย์เลยกูบอกให้
เออ ผมว่าไม่น่าทำ เฮ้ยไอ้ไง ก็ไม่รู้ดิ เดี๋ยวก็ลิกอะที่ดีสุดอะแต่ลิกอะเอาจริงนะ
เออ
ถ้ามันห่มเหลืองได้ผมก็จะแนะนำให้มันไปห่มเหลืองละมันไม่ควรที่จะมาทำอย่างนี้หรอกเอาจริงปะ
เออเออเออ
มันเหมือนแบบมันก้าวผิดอะง่าย
เออมันเหมือนมันอยู่ที่นะ
ๆใช่ครับ
จริงๆมันไม่น่าอยู่ในแก๊งเรานะไอในลิกเนี่ย
ใช่ครับง่ายๆน่าจะไปอยู่วัดอะพวกอย่างเงี้ย
เออ เย้ย
แทบกราบไหว้ทุกวันเลยฮะ
นั่นดิ
มารยาทดีด้วยนะไอ้เหี้ย
และกลัวจัดเลยนะ
ผมว่าสักวันหนึ่งต้องพามันไปเหี้ยเว้ยพี่เชื่อผมเถอะ
พามันไปเร็วเหรอ
เราเราอย่าให้คนดี มีที่อยู่
ก็น่าคิดนะ ไหนๆมันอยู่ด้วยกันแล้วอะ
แป๊บหนึ่งแฟนผมโทรมา
โถส้นตีน
อะไรมึงทำไม อ๋อทำไมอะกูอยู่กับเฮียมีอะไรหรือเปล่ะ
เจ๋งว่ะ
พอดีกูเป็นคนอย่างนี้ทำไมหรอ
เชี่ยเฟี้ยวว่ะ
เออ
เงียบเลยนะ
อ๋ออยู่ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้
เสียงมึงเปลี่ยนนะ
อยู่ตู้ แม่งเฮียโทรไม่ผิดเวลาถ้าถ้าผมไม่เกรงใจเฮียเนี่ยผมถ้ามันมาใกล้ผมผมชช้อนหน้าละ
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ เดี๋ยวมึงก็หงอยอีก
เบื่อว่ะ อะไรนะ
พี่ไม่อยากเห็นมึงตอนป่วยอ่ะอย่าเลยน้อง
ปากดีนะ
ไม่ก็เป็นห่วง อะไรที่มันดีก็ดีอยู่แล้วอย่าไปเปลี่ยนเลย
จริงครับง่าย
บอกเวงปะเนี่ย
ๆใช่เอาจริงป่ะ
กูบอกเวงปะเนี่ย
พี่เขียว พี่ไม่น่าสอกใครได้นะเอาตรงๆครับป่ะ
เออนั่นไอ้เหี้ยทีเรื่องช่วยคนอื่นอะเก่งนักไอสัตว์เรื่องตัวเองเอาไม่รอดดีอะ โคตรเซ็งเลย
คิดมาก พี่มันอยู่ที่ทางเส้นทางพี่เลือกละเอาเอางี้ผมตรงๆเลยนะง่ายๆผมผมเอาง่ายๆผมก็เป็นคนกลางนี่แหละแต่ผมก็แค่อยากจะชี้อะไรอันนี้ที่ผมที่ผมคิดไว้คิดกับพี่เปรมชัยเล่นๆไว้
เออ อ่ะ อ่ะฮะ
สมมุติว่าถ้าสิบวันอะถูกต้องไหม
เออ
ตอนแรกพี่คบกันมากี่เดือน
ก็ประมาณสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนนะ
สองเดือน
แต่ว่ารู้จักกันก่อนหน้านั้นมาตั้งนานนะเพิ่งจะมาคบกันเป็นแฟนเฉย
อ่ะฮะพี่รู้จักกันมาตั้งนานเกือบสองเดือนถูกต้องไหม
ๆรู้จักกันมานานเกินสองเดือนดิแต่ตอนคบกันเป็นแฟนจริงๆอะประมาณสองเดือน
แล้ว เออนั่นแหละเอานั่นแหละครับนั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วพี่แล้วแล้ววันนี้พี่บอกว่าพี่ขอเวลาสิบวันถูกต้องไหมเพื่อแบบว่าอะไรนะ
อ่าฮะ
อยากจะลองลองใช้วิวิวิถีชีวิตของผู้ชายล้านลาเหรอ
ไม่คือมันก็ไม่ขนาดนั้น คือมันไม่ได้ขนาดนั้นอะ
ก็นั่นแหละ แล้วแล้วแล้วผมถามอีกนิดนึงพี่แล้วสมมุติถ้าเอาง่ายๆสิบวันเนี้ยพี่ตัดสินใจแล้วว่าพี่เฮ้ยยังไงก็ ยังไงก็คนนี้คนนี้แล้วผมอยากรู้ว่าอนาคตสมมุติถ้าพี่เป็นอย่างนี้อีกอะ
แล้วคือที่มึงจะบอกคือ
อะไรนะ
แล้วที่มึงจะบอกพี่คือ
ผมไม่ได้จะบอกว่า คนมันเหี้ยไงมันก็เหี้ยอย่างนั้นเชื่อผมเหมือนผมอะง่ายๆถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าผมจะเข้าวัดเข้าวาแต่ถ้าผมออกจากวัดยังไงเขาก็ต้องบอกว่าผมเหี้ยถูกต้องไหมล่ะ
ไม่คือพี่ก็พยายามลองเปลี่ยนตัวเองดูแล้วแต่ว่า
พี่สกอตขอสองหมื่นไปแต่งรถ
ไม่เอา
มันก็ไม่ได้ไง
ปล่อยกูลง
โอเค
เดี๋ยวว่ากันนะ
ไอ้พระเจ้า
เออ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวว่ากัน
ไม่เอา ไม่เอาโทนี่มันแกล้งพี่
นั่นแหละพี่มันอยู่ที่เส้นทางพี่เลือกว่ะ
คือพยายามแล้วเว้ยไม่ใช่ว่าไม่พยายามแต่ว่า ไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยแม่ง มันจืดชืดอะ มันจืดชืดไปหมดอะไม่รู้ว่ะ
พี่ไม่ใส่เครื่องปรุงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ติดชื่อแบบนั้น
อ๋อ <laughs> โอเค
ไอสัตว์เอ้ย
มันไม่ได้ติดชื่อหรอกครับแต่แค่มันอยู่ด้วยกันจนคำว่าชินมากกว่า
ใช่ไอ้ที่ไอ้โทนี่พูดไป
และ แรกๆมันก็ทุกอย่างมันก็ดีครับ พูดอะไรก็ดี ขนาดแค่ส่งข้อความหากันมันยังรู้สึกดีเลย
ถูกต้อง
แต่พออยู่ด้วยกันมาแบบว่า คบกันมานานอ่ะพอได้เจอกันเรื่อยๆ
นี่หมายถึงเองกับหมอปะเนี่ย
แล้วได้ไปเจอคนอื่นด้วยอะไรคนอื่นด้วยแหละ
ไม่ใช่ หมายถึงหมายถึงทุกคนส่วนใหญ่ เพราะชีวิตคู่มันจะผูกพันไงครับ
มันก็เหมือนเพลง
ทุกคนส่วนใหญ่ที่มันจะไม่เลิกอ่ะเพราะเขาผูกพัน
เองไปเลิกกับหมอดิ คุณกิตว่ะ
เอ้า
มันก็เหมือนเพลงอ่ะพี่ง่ายๆมันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆเว้ยที่เคยเกิดขึ้นกับฉันและเธอแค่นั้น
เฮ้ย ต้องเพลงเหรอ
ไหนๆกูเลวแล้วทุกคนแม่งก็ต้องเลวตามกูให้หมดไอ้โทนี่ไปบอกเลิกหมอ
แต่พี่
แต่ถ้าเป็นกูกูก็ทำนะ
บอกหมอว่ามึงเลวไอ้บุญเรืองด้วยมึงไปบอกเลิกมะนาวดิ
ไม่ผมบอกหมออยู่แล้วครับผมบอกหมออยู่แล้ว
ผมควร ผมผมว่าผมไม่ได้เลิกแค่ในไอซีละ หาเรื่องหาเรื่องชิบหายเลย
แสดงว่ามึงสองคนมึงสองคนไม่รักพี่จริงไอ้ปีเตอร์
ตัดสินใจดีเฮียไม่ต้องรีบหรอก
ครับ
เลิกได้เลิกว่าให้ผมเลิกว่า
ไปบอกเลิกแฟนดิ
ผมไม่มีแฟน
เออไม่มี
โอ้โหเฮีย พูดเป็นเล่นสรุปเอาเองกับทันเดอร์ไม่ได้คบกันเหรอ
เปล่าครับพี่
เอาให้แน่
ครับ
ตอนนั้นก็ไม่พูดนะ
ดูมีความลับนะเองเนี่ย
เออ
เอาดีๆ เอาเอาตรง
จริง จริงจังสุด
ๆใช่เหรอ
ๆใช่แล้ว
เอาแล้วก็เห็นเขาบอกว่าเองกับทันเดอร์คบกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
ใครบอกอะมีแค่ผมพูดปะ
ไอเหมือนเหมือนเปรมพูดมั้งใช่ป่ะที่บอกว่าเป็นเป็นแฟนกันแล้วอะมั้งนะใช่ป่ะป้าเปรมหรือใครพูดวะ
พี่เบมเหรอ
มีผมพูดไม่ใช่เหรอ
เออหรือว่าหรือว่าเองพูดว่าโทนี่ที่บอกว่าเป็นเป็นแฟนกันแล้วใช่ป่ะ
ผมพูดผมแซวเฉยๆตอนที่มันยืนตรงนู้นยืนริมน้ำอะ ผมแซวไหมที่แซวแล้วมันไม่เงียบอะ
เอาเหรออ๋อเออแต่มันก็เงียบเองไอ้ปีเตอร์เองก็เงียบด้วยนะ
เฮ้ยแต่นี่เมื่อกี้มาคุยเรื่องเฮียเดี๋ยวผมจะเบื่อละเรามีอะไรพูดบอกอะ
เออไม่เดี๋ยวสักพักพี่ก็ไปแล้วเหมือนกันพรุ่งนี้พี่
ว่าไป
อ่าผมจะพูดบอก
มีไปธุระแต่เช้า เออ
อย่าให้ความหวังคนที่รอล่ะ เอาละ
งั้นเองบอกเลิกหมอไป
จริง แต่ผมขอบอกแบบนอกเรื่องอะไรอีกอย่างนะ
มึงด้วยบุญเรือง
หึ หาเรื่องอีกละ ฮัลโหลนี่ผมบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
เออว่าไง
วันนั้น ผมปาซะแต่ผมบอกเลยว่าโลจิเทคแม่งของดีจริงผมปาจนเมาส์กระจาย <laughs> เสือกใช้ได้บอกเลยไอ้
บอกแล้วของพวกนี้ไม่เห็นกับตาไม่มีใครเชื่อหรอก
อันนี้เรื่องจริงไม่เชื่อเราย้อนดูเอา
มันสร้างมาเพื่อปลาเหรอ
กูว่าเดี๋ยวต้องมีกฎแก๊งใหม่ว่ะใครมีแฟนอยู่ในแก๊งไม่ได้แล้ว
อืม ว่าไง พี่ตลกเขาเปล่า
โห โคตรพร้อมอยู่ในแก๊งเลยว่างั้นอะ
ยังไง คงเขาคงเขาคงหม่งเหลืองกันนะนะดูจากทรงละ
บังเพื่อตัวเองหรือเปล่า
ไอ้เฮียก็ในเมื่อกูไม่มีพวกมึงจะมีได้ไงวะ
อืมไม่พี่ยังไง
กูรู้แล้วในแก๊งไม่น่าเหลือใครละน่าเหลือกูไอ้ปีเตอร์นี่แหละ
ไม่โคตรเหงาเลยวะ
<laughs> เหี้ย เฮ้ยพี่ไปละเจอกันบุญเรืองไปละโท
ชีวิตจึงน่าเศร้า
โอเคครับพี่
นี่พี่ไปละปีเตอร์พี่ไปละ
เจอกันครับพี่
ฝันดี
เจอกันน้อง
ครับพี่เจอกันครับพี่
ครับผม
แยกย้าย
ฮัลโหล อยู่ตู้ครับไม่ไม่
ไปแล้วครับคนดูไปแล้วครับพรุ่งนี้มีไปคุยกับสปอนเซอร์แต่เช้าครับสิบโมงเช้าอ่ะพอดีมีนัดคุยกับสปอนเซอร์ครับสปอนเซอร์ใหม่ที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนครับยังไงก็วันนี้ขออนุญาตลงเลยแล้วกันนะครับขอประทานโทษด้วยนะครับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ story เนี่ยอยากให้ดูแต่อยาก อยากให้เสพแต่ความสนุกนะครับอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ทิ้งไว้ที่นี่อะไรที่มันเป็นเอ่อเป็นแง่คิดหรือว่าเป็นบทเรียนเนี่ยก็ นำไปใช้หรือว่านำไปปรับใช้กันได้นะครับผมส่วนตัวผมเองวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนวันนี้คำพูดใดวาจาใดของผมมันไม่สุภาพกับขอประทานอภัยคนดูด้วยนะครับจะไปเพื่อเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคนดูทุกท่าน คืนนี้ฝันดีครับผมทุกคน